สวัสดีค่ะ ชื่อสมสวินคล่องน้อยค่ะ อยู่ชั้น ปวช 1อยู่แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ วันนี้จะมา ใส่องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ค่ะ ใส่เมนบอร์ดให้ตรงล็อกค่ะ แล้วก็ขันน็อตค่ะ แล้วก็เสียบ 4 พินค่ะ แล้วก็เสียบ 24 พินค่ะ แล้วก็เสียบสาย SATA ค่ะ แล้วก็เสียบ Audio ค่ะ แล้วก็เสียบ USB ค่ะ แล้วก็เสียบ HDD ค่ะ แล้วก็เสียบ Restart ค่ะ แล้วก็เสียบ Power ค่ะ แล้วก็ใส่แรมค่ะ ทำไมหลุด แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ